น้ำยาล้างแอร์หนึ่งหกแปดง่ายสำหรับคุณ เปิดแอร์ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที เปิดฝาหน้าและนำแผ่นฟิลเตอร์ไปทำความสะอาด ฉีดพ่นด้วยน้ำยาล้างแอร์หนึ่งหกแปดให้ชุ่มทั่วแผงฟินคอยล์ ทำความสะอาดโบลเวอร์หรือพัดลมโพรงกระรอกด้วยน้ำยาล้างแอร์หนึ่งหกแปด เปิดแอร์ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที คราบสกปรกจะไหลตามถาดน้ำและท่อน้ำทิ้ง